โอเคผมก็สวัสดีนะครับผมนี่ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกมอ่า Poke Saga นะครับก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับผมจะมาจับโปเกมอนนะฮะก็อย่าพาไปจับโปเกมอนนะครับในเขตจับกันนะฮะก็มาจับ lugia นะครับอยู่เป็นไงตามได้ในคลิปนี้เลยครับก่อนจะได้คลิปก็ฝากไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมนี้ผ่านในส่วนของเพจ Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะฮะแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาในหน้าช่องครับอีกช่องในการกด Super Thanks ของคนใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดช่องกันนะครับผมอ่ะไปจับเทพกันดีกว่าดีไม่ค่อยมีเทพใช้ฮะอยากได้เทพใหม่ครับ สักหน่อยนึงนะจับเทพแล้วกันเนาะ อ่ะได้ฉายาใหม่ด้วย ตอนนี้พลังนะครับหกแสน ไปจับเทพกันดีกว่าในเขตจับคือมันก็ต้องแบ่งบัตรจับไว้ส่วนหนึ่งอะนะครับไว้จับเทพ กิจกรรมอื่นบ้างนะฮะ อ่ะโอเคโอ้มีตัวนี้โผล่มาหนึ่งตัวอ่ะเดี๋ยวเรา reset กันหน่อยนึง ก็ไม่ได้คือไม่ได้นะครับไม่เป็นไรนะฮะ ถ้าได้ก็ถือว่าโชคดีไป นะครับผมแต่ออกยากผมจับไม่ค่อยได้เท่าไหร่ lugia ชอบไปเจอในกิจกรรมอื่นๆมากกว่า เดี๋ยวมันออกยากครับอ่ากอมเบโผล่มาละเหลือมานาฟี่เนี่ยยากกว่าอีกนะ มานาฟี่เนี่ยแทบจะไม่โผล่เลยนะอืม อืม คือ จี เอ็ม อ่ะทะลึ่งนะแบบชอบเอากิจกรรมมาโผล่เนี่ยเอามาก่อนเทพหลุดในเขตจับเนี่ยเอามาให้เราผ่านเล่นก่อนพอเทพหลุดในเขตจับมาไม่มีบัตร ร้องกันเป็นแถวครับผมก็ร้องครับ <laughs> ห้าใบแล้วยังไม่ออกเลยปะดูดิ บางคนนี่เป็นร้อยใบก็ไม่ออกนะครับ แต่เราก็นะฮะจะพยายามกันต่อไปนะฮะ โอเค อ่ะโอเคเปิดไปแปดใบแล้วนะ ไม่เจอนะครับ แต่ว่า ผมจะสู้ต่อครับมา เอาสัก อีกสักสิบใบแล้วกันไม่เกินเก้าสิบอ่ะ ต้องมาละไม่มาคือไม่เอาแล้วนะถ้าเก้าสิบไม่ได้คือไม่เอาละ เฮ้ย โอ้ย <laughs> โอ้โห มาครับ หมดไปกี่ใบวันนี้สามเมื่อกี้แปดสิบเอ็ดใบนะ เอ้ยโอ้โหเจอเลยครับมา อู้สุดยอด อ่ะเดี๋ยวอุ้ย คุยพอดีเฮ้ยพอได้อยู่ มีระเบิดกับเนื้อเนื้อเหยื่อนะครับโอเคอยู่ อ่ะเดี๋ยวดันให้เหลือสักแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วค่อยจับสักรอบแรกแล้วกัน อ่ะเนี่ยเนี่ยหกเปอร์เซ็นต์ปึ้งเอ้ยแรงเกินเดี๋ยวเดี๋ยว เขาเรียกว่าลดก่อน อ่ะ สักทีหนึ่ง อ่ะแปดเปอร์เซ็นต์แล้วเดี๋ยวลองดูสักลูกหนึ่งก่อน ได้ไหมไม่ได้ครับไม่มีชื่อขึ้นนะถ้าได้มันจะกระตุกนิดนึงแล้วจะมีชื่อขึ้นนะ คือไม่รู้ว่าประเด็นคือหนึ่งเลยเราสุ่มเจอเราจะจับได้หรือเปล่าไม่รู้นะ คือตอนแรกผมจะไม่จับแล้วนะฮะ lugia เนี่ย เฮ้ย เอาไม่ใช่ชื่อเรา แต่ว่ามีน้องๆทักมาทำไมพี่ไม่จับล่ะครับ คือถ้าผมจับได้ผมก็เล่น เออเอาไหม <laughs> ตอนแรกตั้งใจ เอ้ย โอ้โห เกือบหลุด ตอนแรกตั้งใจจะเล่น fairy นะ สงสัยต้องเล่น lugia ไปพลางๆก่อน ยังไม่ได้นะครับ อีกสักทีหนึ่งมา เฮ้ย ของหมดไปหลายชิ้นแล้วนะ อ้าว เรียบร้อยครับ โอ้โห โอ้โห lugia ครับ นายเสร็จฉันละโอ้ สุดยอด <laughs> นี่เป็นการจับ lugia ครั้งที่สามนะครับ ในชีวิตนะ ครั้งแรกคือเซิร์ฟสิบสองที่สมัครครั้งแรกตอนเมื่อเจ็ดปีที่แล้ว อ่า ตัวที่สองเนี่ย รู้สึกว่าจะจับตอนเซิร์ฟเจ็ดร้อยมั้ง หรือสักอย่างแหละ อันนี้ครั้งที่สามนะ <laughs> แต่ว่ารอบนี้ใช้ใบน้อยมากนะ โอเค อย่างน้อยก็ยังเหลือตั้งเก้าสิบเจ็ดใบอ่ะ ที่เอาไว้จับเทพหลุดนะครับ เดี๋ยวเทพหลุดจะมาละ ก็ไปลุ้นอีกทีแล้วกัน ขอให้เทพหลุดเป็นโปเกมอนธาตุ fairy แล้วกัน หรือหินก็ได้ อ้าว หูได้เพชรอีกหนึ่งสองห้าศูนย์ครับ โอ้โห เพชรมันเกือบสี่พันนะ อ่ะ ขอดูนิสัยหน่อยแล้วกันนะครับ นิสัยดีไหม ว้าว โอเค ไม่บวกไม่ลบเล่นได้เลยนะครับ พลังเบื้องต้นคือเจ็ดร้อยกว่านะฮะ จัดไป โอ้แล้วเมื่อกี้ก่อนหน้านี้ผมก็พลังไปยัดพวกกาบงกาเบียสกาไบ <laughs> หมดแล้วไง อ่ะไปแล้วช่างมันนะครับ ไอ้ตรงนี้มันไม่ได้ซีเรียสอะไร แล้วก็อีกเรื่องนึง อ่า ผมไม่สามารถที่จะถ่ายทอดได้มั้ง ไม่จำ ถ้าไม่ ถ้าจำไม่ผิดนะ เหมือนจะไม่มีหินถ่ายทอดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องปั้นเองนะ แล้วทรัพยากรก็ไปใส่ให้กับตัวหลักหมดแล้วนะ อ่ะ โอเค ได้มาหนึ่งสถานะ เดี๋ยวขอดูหน่อยนะ เดี๋ยวให้ดูสถานะแป๊บนึง ไอ้ถ่ายทอด อ่ะนี่เจอ หาไม่เจอ <laughs> ตกใจไง ไม่คิดว่าจะได้เหมือนกัน <laughs> อ่ามาแล้วครับ ลูเกีย จัดไปเลย พลังกายก็จะหมดแล้วด้วย เอ้า ไม่ ไม่มีกระดิ่ง เอ้า เว้นกระ ต้องลองครับ ต้องกดฮะ อ่า ได้ทั้งกระดิ่ง ได้ทั้งกุหลาบนะจ๊ะ ของดีจริงๆ จัดไป โอ้โห รอบก่อนก็จับนะฮะ เมื่อสองสามวันก่อนมันก็มา ไม่ได้นะ หมดไปยี่สิบใบไม่ได้ครับ รอบนี้สิบเอ็ดใบออกเว้ย ถือว่าดวงดีมากๆ อ่า ตรงนี้ที่ โอ้ พลังกายไม่พอด้วยประเด็น อ่ะ ไม่เป็นไร ช่างมัน ไม่มีอะไรเหลือ <laughs> ไม่มีของเหลือแล้วนะฮะ อ่า โอเค อย่างน้อยก็ได้ลูเกียมาเว้ย มันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมที่สุดละนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวอัปเกรดเบื้องต้นนะครับ อะไรใส่ได้ใส่ไปก่อนนะ สุดท้ายท้ายสุดเนี่ยผมก็ต้องเอาอุปกรณ์ของตัวหลักมาใส่อยู่ดี นี่ครับอุตส่าห์ ปั้นพวกโปเกมอนตัวอื่นขึ้นมาเล่น ก็ไม่คิดเนี่ยพลังหกแสนก็ไม่คิดว่าจะได้ lugia ไงก็ไม่ไม่คิดจริงๆว่าจะได้ lugia เพราะไม่ได้ไม่ได้มอง lugia อยู่ในแผนเลย ตอนนี้ผมก็ต้องเล่นพีดีผสมไปก่อนแหละ จนกว่าจะได้เดนซี่อ่ะ แต่ตอนนี้ผมมีทิปอ่ามีคลิปอะไรมัน มีเศษชิปนะฮะทาโปฟินี่แล้วนะครับผม อ่ะเหลือบัตรจับอีกเก้าสิบเจ็ดใบนะฮะก็เอาไปจับโปเกมอนเทพอีกครั้งหนึ่งนะฮะ อ่ะเดี๋ยว ล้าง stat ก่อน ไม่ติดเลยเว้ย เมื่อยมือแล้วกดงี้ เฮ้ยมาสักอัน เอาหลุดไปแล้วเอาใหม่ ทีนึง อ๋อผมไปล็อกไว้ไปโถยบ้าเอ้ย แล้วเมื่อกี้กดไปไม่ได้มองด้วยโอ้ มา speed มา โอ้ยได้เลือดมาสามอันนะครับเมื่อกี้ได้โจมตีกายภาพแล้วก็ได้เลือดมาเด้งมาสามเส้นละ หมดนะครับไม่เหลือ โอ้โหไม่เหลือไม่มีอะไรเหลือเลย <laughs> อ่ะก็ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวจะเล่นเป็นอีกทีมหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวอย่างผมบอกก็คือผมจะเอาอ่าเวลโอออกนะครับเดี๋ยวเอา lugia ใส่แทนก็ได้แต่ว่า มันจะเล่นได้ก็ต่อเมื่อมันปั้นแบบสมบูรณ์แล้วล่ะนะครับผมอ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับถือว่าโชคดีไปได้ lugia มาอ่ะโอเคผมก็ก่อนจะจากกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe ช่อง Plern Zone นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับแล้วคุณได้กันหรือยังไปดู